กราบสวัสดีผู้เล่นชาวเจ็ดบาปทุกคนนะครับ ทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่นะครับ ในวันนี้นะครับผมนะครับจะมาสอนตีนกนะครับ โดยสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ โดยเป็นทีมที่ผม recommend ก็คือเป็นทีมเผ่าปีศาจนะครับ แล้วก็มีเมกาด้าแล้วก็เป็นตัวแทงอย่างเช่นเดียนเน่แดงนะครับ หรือว่าจะเป็นมาโทน่าก็ได้นะครับ มาโทน่าแดงเนาะจะเป็นเผ่ายักษ์นะครับ ที่สามารถตั้งทอนได้ตัวนี้เนาะ ผมไม่ได้ปั้นนะผมเลยไม่ได้ใช้ โอเคนะครับ ส่วน ตัวประสานครับ เราจะใช้เป็นตัวทามิเอลสีฟ้านะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ เราจะไม่ใช้ไอ ตัวนี้นะครับ ก็คือไอตัวนี้เนาะเราจะไม่ใช้ตัวนี้เพราะว่าถึงมันจะเด้งเลือดก็ตามนะครับ ไอตรงเนี้ยแต่ว่ามันจะไปปิด passive ของบอสนกนะครับ ซึ่งมันจะมีผลตอนชั้น2 phase 2นะครับทำให้เราจบบอสไปได้เนาะแล้วบอสมันจะฆ่าเราตายทันทีเลย โอเคเนาะ แล้วก็นะครับพวกเซตอุปกรณ์นะครับ ราชาปีศาจเนี่ยผมจะใส่เป็นเซตเลือดนะครับและ critical นะครับ แล้วก็ เอทรซ่าเป็นเลือดป้องกันนะครับ เป็นเมกาด้านะครับ ผมจะใช้เป็น โจมตีและ critical นะครับ เพื่อจะเอาโจมตีมาฮิวเนาะแล้วก็เป็น เดียเน่นี่เป็นเลือดนะครับ แล้วก็ป้องกันเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวผมจะถอดอาวุธนะครับ ผมจะถอดอาวุธ เพื่อเป็นแนวทางผู้เล่นใหม่เนาะผมจะไม่ใส่อาวุธของเมกาด้าไปนะครับ มันจะจบช้านิดนึงเนาะก็ไปลุยกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนผมลืมพูดเรื่องเซตการ์ดนะครับเซตการ์ดผมจะใช้เป็น ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับเซตการ์ดถ้ำเนาะ ตัวประสานผมก็ใส่เป็นมาเอลเป็น มาเอลมันจะได้พรนะครับ คือเพิ่ม damage ที่สร้างเนาะถ้าไม่มีมาเอลเราใส่เป็น ซาริเอลแทนก็ได้นะครับ แล้วก็ หรือว่าเอาตัวอื่นมาใส่ก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่ม damage เนาะ ผมจะใช้ประมาณนี้แล้วกัน เพื่อจะได้จบเร็วๆ โอเคครับ ลุย โอเคครับ turn แรกนะครับ เราจะตั้ง taunt นะครับเราจะตั้ง taunt เพื่อเราจะเก็บการ์ดนะครับหรือว่ารวมการ์ดก็ได้นะครับ โดยผมจะตั้ง taunt เป็นเห็นตั้ง taunt แล้วตีแล้วก็ตีเดี่ยวไว้หมดเลยนะครับ เราจะเก็บการ์ดแค่ของพวกราชาปีศาจนะครับ แล้วก็ ของเอเทโรซ่าก็ได้นะครับ โดย ulti ที่ผมแนะนำเนาะถ้าเป็นราชาปีศาจละ อยากให้ ulti สัก4สัก5ขึ้นไปไม่ก็เราเก็บการ์ดไอ้เนี่ย ไอ้ท่าหนึ่งครับท่าดับศูนย์ไว้เยอะๆเนาะเดี๋ยวผมจะใช้ดูว่ามันแรงยังไง โอเคครับเราก็ฮิวไป
心配いらないですよ。これはどうですか？これはどうですか？
โอเค เดี๋ยวตรงเฟส2 เราจะได้เห็นอะไรที่มันแบบ แปลกๆนิดนึงนะครับผมใช้อันนี้แล้วก็ตั้งถอน แล้วก็เป็นผมจะเก็บเกียรติเป็นแอทรอซ่าแล้วกันนะครับ
クレイジーラッシュ。面倒かけないでよね。
ไอ้ตรงนี้นะครับ ชั้นแรกเฟส2นะครับเราจะใช้ลูกแก้วพ่อแค่ลูกเดียวนะครับ ซึ่งน่าจะได้แหละแต่ผมกลัวมันไม่ตายไงผมก็เลย อันนี้ไปอีกอันนึง ดับศูนย์ไหมล่ะ โอเคนะครับเราไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะครับ โอเคครับชั้น3ก็ไม่มีอะไรนะครับไอ้ตรงเฟส3เนาะผมพูดผิด โอเคผมพยายามใช้ การ์ดที่มันเหลือๆนะครับก็ การ์ดพวกนี้เนาะ
面倒かけないでよね。
ถามว่าทำไมผมเอาแอทลอซ่ามานะครับผมจะเอา buff มืดมิดของมันนะครับมันจะเพิ่ม damage นะครับ ทำให้ไอ้พวกเผ่าปีศาจตีแรงขึ้นนะครับ ผมเอามา buff พอแหละ โอเค ผมจะใช้ ulti ไปเลยนะครับ ผมจะฮิวเลือดตานี้เลยเนาะแล้วก็ เผื่อตาถัดไปจะได้จบในทันทีเนาะ โอเคเรายังจบไม่ได้นะครับ ชั้นแรกเฟส4นะครับ มันจะบอสมันจะมีท่าต้านทานนะเพิ่มพลังป้องกันเนาะอยู่ 2,500% นะครับ ซึ่งไอ้ท่าเนี้ยมันจะไม่มีผลกับท่าดับสูตรของเรานะครับ กับท่ากระหน่ำเนาะที่มันมีเอฟเฟกต์กระหน่ำนะครับก็คือ มันจะไม่สน ป้องกันมั้งหรือว่ามันจะตีเท่ากับทนทานนี่แหละ โอเคผมก็มีเอาท่ากระหน่ำไปสัก2อัน DN ก็มีนะครับท่ากระหน่ำ นี่เนาะ เดี๋ยวไม่ใช่กระหน่ำเหรอเป็นถล่มเหรอโอเคช่างมัน อ่ะผมก็ตีปกตินี่แหละ
はあ、クレイジーラッシュ。
อย่างที่เห็นนะครับมันตีไม่เข้าเนาะ โอเคการ์ดพ่อไม่มาเลย แล้วก็ท่านี้ ไม่เข้าเลย <laughs> ถ้าลูกแก้วไม่มีอ่ะ ลูกแก้วไม่ขึ้นเลยอะการ์ดลูกแก้วไม่ขึ้นอ่ะ ที่จริงเราควรเก็บการ์ดลูกแก้วก่อนแล้วเราค่อยขึ้นมานะชั้น FAC เนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับได้อยู่ โอเค ส่วนหนึ่งว่าผมไม่ฮิวเอา status นะครับก็คือเอฟเฟกต์ของเมกาด้าเนาะ โอเคไม่เป็นไร
心配いらないですよ。クレイジーラッシュ。
โอเคนะครับจบไปแล้วชั้นแรกนะครับ ไปชั้น2ต่อเลย โอเคครับตรงชั้น2เฟสแรก พยายามหาการ์ด ตั้งทอนเพิ่มอีกใบหนึ่งนะครับเพื่อใช้ในเฟส2เนาะ ใน turn แรกเนี่ยผมก็จะใช้ตั้งทอนไปก่อน เรามาลุ้นว่ากราฟมันจะขึ้นไหม โอเคผมจะใช้ตั้งทอนนะครับเป็นฮิลเนาะแล้วก็ ตีเดี่ยวนะครับ
面倒かけないでよね。心配いらないですよ。これはどうですか？
การ์ดถ้าการ์ดยังไม่ขึ้นนะครับการ์ดตั้งทอนยังไม่ขึ้นก็ไม่ต้องรีบจบนะครับเราก็รวมๆการ์ด ไปก่อนนะครับ รวมการ์ดเก็บเกรดไปก่อนเนาะ
これはどうです
โอเคครับ การ์ดตั้งทอนขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็รีบจบ phase นี้เลยนะครับ จะได้ไป phase 2ต่อเนาะ โอเคผมจะใช้เป็นการ์ด ตีหมู่นะครับไปเลยนะ ทีเดียว ผมฮิวไปก่อนแล้วกันนะ
心配いらないですよ。
โอเคนะครับมาชั้น2นะครับ เฟส2เนาะ turn แรกนะครับเราจะตั้งท่าไปก่อนนะครับแล้ว เราก็เอา damage ที่มีนะครับตีไปเลย เดี๋ยวผมจะเอาเป็น ตี เราตีไป3ใบไปก่อนนะครับ โอเคมันมี cap เลือดเนาะ สูงสุด damage ที่มันจะได้รับคือ 150,000 นะครับ มันจะ cap เลือดประมาณ3รอบเนาะแล้วก็ มันจะเหลือนิดหนึ่งอ่ะเห็นไหม ตรงนี้ปุ๊บและพอมันตายใช่ไหมมันก็จะมีเลือดเด้งขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นก็เราเหมือนเราต้องตีประมาณ5รอบนะครับถึงจะตายเนาะ ถ้ามีพวกป่าแสงไม่ก็พวก damage ที่2ครับพวกล็อกซี่นะครับ มันก็จะ จบเร็วได้เนาะ โอเคนะครับถ้าเราไม่เอาตั้งท่านะครับไอ้ตรงเมื่อกี้ skill เมื่อกี้เราจะหายยกแผงนะครับหรือว่าเราเอาเป็น ทามิเอลฟ้าเอาทามิเอลแดงมาใส่นะครับมันก็จะปิด passive เนาะแล้วไอ้ตรงเมื่อกี้เราก็จะหายอยู่ดีนะครับ โอเคผมก็เลยตีปกติไปแล้วกันนะ ผมก็ฮิวเลือดเลย เนี่ย ผมผ่านละ <laughs> คือ damage เมื่อกี้ของเมกาด้าไม่พอ เห็นไหม พอผมตีไปแล้วมันไม่ตายแล้วผม ulti ไปอ่ะมันจะเด้งเลือดขึ้นมานิดนึงเห็นไหม เพราะฉะนั้นก่อนปิดนะครับกะ damage ดีๆเนาะ ถ้ากะ damage ดีๆไม่ได้ stop แล้วก็กดเลื่อนปิดก่อนนะครับแล้วก็เข้าใหม่เนาะ โอเค อันนี้จะตายละ แล้วก็ผมจะใช้การ์ด
心配いらないですよ。これはどうですか？
โอเคนะครับเฟส3ครับ พยายามทำให้เลือดบอสครับไม่น้อยไปกว่า 70% หรือว่าเกิน 60% ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะตีเป็น2ใบแล้วกันเนาะ แล้วก็ หรือว่า ถ้าคนมี damage นะครับก็คุณก็ปิดไปเลยก็ได้นะครับ จริงผมก็ปิดได้แต่ผมจะทำให้ดูนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับจะมี debuff โล่นะครับแล้วก็ป้องกันเอฟเฟกต์นะครับ โอเคตรงนี้เป็นเลือดนะครับกับ heal เนาะ อ่ะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเด้งเลือดมาเต็มนะครับ ถ้ามันไม่ตายภายใน1 turn เนาะ มันจะติด debuff ฟื้นฟูไม่สามารถฟื้นฟูให้เราได้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะรีบปิดเลยจะได้จบๆต้องฆ่าภายใน1 turn นะครับก็ จริงอ่ะถ้าเราตีเหลือประมาณอ่ะ2หลอด2หลอดมันจะไม่เด้งเลือดจะไม่เด้ง โอเคผมจะปิดไปเลย ตายอยู่มั้ง โอเคเราฮิวไม่ได้นะครับไม่เป็นไร อ่ะ ถ้าเป็นผมอ่ะถ้าเป็นผมเป็นพ่ออันติ6เนาะมันจะมีความโกงนิดนึงก็คือ ผมจะห้ามใช้การ์ดได้
面倒かけないでよね。
ส่วนคนที่ไม่มีพ่ออันติ6นะพยายามครับ อ๋อโอเคนกมันคุมกัน damage เนาะ เอฟเฟกต์ใช้งานการ์ดมันยังมีผลอยู่นะครับ ไอ้ตรงเฟส3เมื่อกี้ถ้าคนอ่ะปิดได้เลยคุณก็ปิดไปเลยนะครับสมมติการ์ด damage ขึ้นครบแล้วคุณก็ปิดไปเลยนะครับ เพราะตรงเฟส4เนี่ยมันจะไม่มีอะไรเนาะมันก็จะตีเราธรรมดาเบาๆนั่นแหละ โอเคผมจะ ดึงการ์ดนะครับเพื่อ รวมนะครับ ผมจะเอา ulti เนาะ เพื่อจะได้ฮิวก่อนไป
ないですよ。
ชั้น3นะครับ
クレイジーラッシュ。
โอเคไม่เป็นไร คือเมกาด้าเราอ่ะมันฮิวแรงเนาะเพราะว่าเราเอาเซตโจมตีนะครับแล้ว ATK มันเยอะเนาะ มันก็ยิ่งฮิวแรงนะครับก็นั่นแหละ โอเคนะครับ มาส่วนในชั้น3นะครับของ บอสนกนะครับ เรานะครับจะพยายาม ยื้อนิดนึงนะครับ แล้วก็เราพยายามปิดให้เร็วที่สุดนะครับ ผมจะใช้เป็นทุกการ์ดที่ผมมีอะตอนเนี้ย ผมจะใช้แบบ กระหน่ำไป ตั้ง taunt เพื่อลด damage นะครับ damage ที่จะเข้าตัวอื่นเนาะ เพราะผมไม่อยากให้ตัวอื่นได้รับ damage นะครับ ตัวอื่นมันบางเนาะ เราเลยต้องมีพวกตัว taunt ไม่ก็ตัวตั้งท่าไว้ก่อนนะครับ
これはどうですか？
การ์ดของราชาปีศาจไม่ขึ้นเลยนะครับ มีอันเดียวนี่แหละมา โอเค การ์ดไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ฮิวไปก่อนนะ ก็ผมก็ ใช้ผิดว่ะ ผมจะใช้เป็น โอเค
心配いらないですよ。
โอเคนะครับ เดี๋ยว turn ต่อไปนะ ไอราชาปีศาจของเราเนี่ย มันจะล้าง debuff นะครับ ซึ่งไอการ์ดพวกนี้จะ rank up ไปด้วยเนาะ เราก็ใช้การ์ดพวกนี้ตีไปก่อนเลย โอเค damage ก็เพิ่มนะ ผมใช้เป็น 1 2 3 แล้วก็ อันนี้ไม่รู้จะตายไหมเอาเป็นลูกแก้วแล้วกัน น่าจะตายเลย ไอ้ตรงเฟส2เนี่ย เหมือนเราจะต้องยื้อกับมันเล็กน้อย แต่ผมก็จะพยายาม ปิดมันให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ก็ ผมจะ 1 2 3 โอเค ผมจะเอาอันติอันหนึ่งเนาะ
心配いらないですよ。これはどうですか？
โอเค บอสได้เพิ่มความสามารถด้านโจมตีนะครับ ไอ้เหี้ยคือเรานี่ดวงสวยมากเลยครับแต่ละ buff นี่แบบ หายนะทั้งนั้นนะครับลดต้านทาน critical ครับ ลดพลังชีวิตสูงสุดเนาะ โหยเพิ่มเกราะนะครับแล้วก็เป็น <laughs> เพิ่มความสามารถด้านโจมตีนะคือไอ้เหี้ยมัน buff โคตรโคตรพ่อโคตรแม่ buff อะตอนเนี้ย อ่ะไม่เป็นไร เหี้ยมันจะ buff อะไรนักหนาวะ โอเคผมน่าจะตายเนาะ
心配いらないですよ。
โอเคถ้าไม่ตายนี่เราก็ แย่ละ การ์ดเราหายแน่เลย <laughs> นะครับไอ้ buff เทาตรงนี้นะครับมันจะทำให้การ์ดขั้น 2ขั้น3ของเราหายไปนะครับก็ นะครับนั่นแหละความหายนะของผมมาเยือนละ ของตัวที่ถูกตีนะมันจะเป็นของตัวที่ถูกตีหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ๋อใช่ครับของตัวที่ถูกตีเนาะผมก็โอเครอดละงั้นเรารอดละ ผมเก็บเกียรติได้
心配いらないですよ。これはどうですか？
โอเค ตรงชั้น3นี่นะครับเราจะพยายามปิดให้เร็วที่สุดนะครับผมจะใช้เป็น อันติไปเลยนะครับแล้วก็ ลูกแก้วนะครับ2ลูกเนาะ ก็เป็น เอทารอซ่าแล้วกัน น่าจะตายนะ โอเค ถ้าตี damage เต็มนะครับคือ 300,000 กับ 16,000 เนาะ มันจะตายทันทีเลยนะครับไม่ต้องมีไม่ต้องตีใบที่4เพิ่มนะครับ โอเคผมจะใช้เป็น พ่อปาดเลยแล้วกัน แล้วก็ปาด3ใบครับแล้วก็ตั้งท่า เป็นทำลายอาวุธนะครับเป็น buff ภาคสุดท้ายก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าไม่เป็นพวกคืนชีพแบบพวกคืนชีพนี่แม่งน่ารำคาญนี่ครับ โอเคแล้วก็ turn เนี้ย turn ที่2ของ phase ที่4เนี่ยเราต้องปิดให้ได้นะครับไม่งั้น turn หน้า มันจะ buff หลบหลีกให้ตัวเองนะครับซึ่งถ้าเราไม่มีไอ้พวก skill ลบ buff อะครับมันจะยากเนาะ มันจะต้องยื้อไปอีกนานเลยซึ่งผม มี damage ที่ล้นหลามอ่ะ น่าจะตายเลยเนาะ โอเค ไม่ต้องใช้พ่อนะครับ <laughs> จบไปแล้วนะครับกับ นก3ชั้นนะครับ ในตอนนี้นะ ซึ่ง เป็นทีมปีศาจนะครับ ซึ่งผู้เล่นใหม่เนี่ยสามารถเอาไปทำตามได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกทีมก็เป็น พวกทีมตีกวางก็จะเป็นคล้ายๆแนวนี้เนาะ ใช้อันนี้เนาะโอเค